なぜこのようなものをかばうのですか、お姉様。
話を聞いてくれ、ヴィーラ。
katalina さん！
お姉様と私の邪魔ばかりして。
katalina さんの話を聞いて。
何も知らない子供が、お前がお姉様の名前を口にするな。
วันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมเลยกับอีกหนึ่งตัวละครจากโลกของ Granblue Fantasy ตัวละครที่อาจจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ Vira Vira ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่อาร์ตคิดว่ามี backstory ที่น่าสนใจมากๆเลย Vira เนี่ยเป็นตัวละครที่มีเรื่องราวค่อนข้างน่าสงสารมากๆ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เธอเจอในอดีตเนี่ยเป็นพลังทำให้เธอมีความเกลียด ความโกรธแค้น ทั้งที่จุดเริ่มต้นจุดนั้นน่ะมันมาจากความรัก แต่ก่อนเราจะไปรู้จัก Vira กันเนี่ยอาร์ตก็ขอเข้าหมายเหตุกันเหมือนเดิม ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดหรืออาร์ตออกเสียงชื่อตัวละครผิดเพี้ยนไปบ้าง ก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วย ใครมีข้อมูลเสริมเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถพิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์เลยนะ เอาล่ะ เรารู้จัก Vira กันดีกว่า Vira หรือชื่อเต็มๆของเธอก็คือ Vira Lellie เป็นนักรบสาวเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้น ถึงแม้เธอจะมีอายุเพียงแค่ 22 ปีเนี่ย แต่เธอกลับเป็นผู้บัญชาการสูงสุดคนปัจจุบันของเมืองที่ชื่อว่า Albion Citadel ซึ่งตามปกติแล้วการเป็นผู้บัญชาการสูงสุดด้วยอายุน้อยแค่นี้เธอจะต้องสืบเชื้อสายไม่ว่าจะทางขุนนางชั้นสูง หรือว่าเป็นลูกใครก็ตามใช่ไหมถ้าเป็นเมืองอื่นๆนะแต่สำหรับเมือง Albion Citadel เนี่ยการที่จะได้เป็นผู้บัญชาการสูงสุดนั้นน่ะจะต้องเป็นผู้ชนะการประลองพิเศษเท่านั้น ซึ่ง Vira ก็คือผู้ชนะเมื่อ 6 ปีที่แล้ว แล้วก็เป็น 6 ปีแห่งความทุกข์ทรมานที่สุดในชีวิตเธอ
私はお姉様を罪人にするためにアルビオンの領主になったんじゃない。
สำหรับคนที่เล่นเกม Granblue Fantasy นั้นน่ะก็คงพอรู้ว่า Vira จะนับถือตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า katalina มากๆเลย คือนับถือเป็นเหมือนพี่สาวเลยสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกม Granblue Fantasy เนี่ย อาขอเล่าคร่าวๆแล้วกันว่า katalina เนี่ยก็จะเป็นอัศวินสาวที่เป็นคล้ายๆผู้ปกป้องตัวนางเอกนั่นเอง เป็นคนที่ช่วยนางเอกหนีออกมาทำให้นางเอกมาเจอพระเอก เอาประมาณนี้แล้วกันสั้นๆ Vira และ katalina เนี่ยโตมาในป้อมปราการของเมือง Albion Citadel เหมือนกันทำให้พวกเธอทั้งสองคนสนิทกันมากๆ ถึงแม้หลายครั้งหลายคราคนอื่นๆจะคิดว่า Vira เนี่ยค่อนข้าง obsess กับ katalina มากเกินไป แต่ความรักระหว่าง Vira และ katalina นั้นก็เป็นเรื่องจริง จนกระทั่งเมื่อ 6 ปีก่อน สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ผู้บัญชาการสูงสุดคนเก่าเนี่ยก็คือตายอย่างกระทันหันทำให้เมือง Albion Citadel ต้องหาผู้นำคนใหม่หรือว่าผู้บัญชาการคนใหม่ใช่ไหมทำให้เมืองนี้จัดการประลองพิเศษขึ้น มีอัศวินที่มีฝีมือมากมายเนี่ยถูกเชิญเข้ามาร่วมในการประลองพิเศษครั้งนี้ด้วย และ Vira กับ katalina ก็ถูกเชิญเข้ามาประลองเช่นกันสำหรับ Vira และ katalina เนี่ยเธอทั้งสองคนน่ะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นนักดาบที่มีฝีมือดีมากๆในเมือง Albion Citadel และคนส่วนใหญ่อ่ะก็เก็งกันว่า2คนนี้ต้องมาเจอกันที่รอบชิง คือถ้าเกิดเปรียบเทียบฝีมือกันแล้วนะ katalina ก็คือมีเทคนิคที่ดีกว่า Vira เยอะอยู่ทำให้จริงๆแล้ว katalina เป็นเต็งหนึ่ง สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คนเก็งไว้ Vira และ katalina ก็มาสู้กันในรอบชิง การต่อสู้รอบชิงระหว่าง Vira และ katalina เนี่ยก็คือสูสีอย่างมาก และในวินาทีนั้นเองที่ katalina กำลังจะชนะ katalina ก็เลือกที่จะหยุดดาบและปล่อยให้ Vira เป็นผู้ชนะแทน Vira จึงได้กลายมาเป็นผู้บัญชาการสูงสุดแห่งเมือง Albion Citadel คือการเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของเมือง Albion Citadel เนี่ยก็ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างหรอกนะ เพราะว่าการเป็นผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยถึงแม้จะได้รับพลังมหาศาลจาก summon ที่ชื่อว่าลูมิเนล่าแล้วก็ตาม แต่หน้าที่ของผู้บัญชาการสูงสุดกลับยิ่งใหญ่และทรมานกว่าที่ทุกคนคิดไว้ เพราะ Vira จะต้องอยู่ปกป้องเมือง และไม่สามารถออกจากเมืองได้ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม ทำให้กลายเป็นว่าเมือง Albion Citadel เนี่ยเป็นเหมือนคุกของเธอนั่นเอง คราวนี้กลับมาว่าทำไม katalina ถึงยอมแพ้ Vira ทั้งๆที่เหนือกว่านะ จริงๆแล้ว katalina มีความฝันที่อยากจะเป็นอัศวินออกไปช่วยเหลือคนทำให้การเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในเมือง Albion Citadel เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ katalina ต้องการ เธอจึงตั้งใจที่จะยอมแพ้ ซึ่งจริงๆ Vira รู้ดีอยู่แล้วว่า katalina มีความฝันอะไร ด้วยความรักที่มีต่อ katalina Vira จึงยอมเสียสละตัวเอง ยอมชนะและกลายเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของเมือง Albion Citadel คำพูดหลังจากที่ Vira ชนะในการประลองกับ katalina ก็คือ katalina ไปเถอะไปทำในสิ่งที่เธอฝันไว้ หลังจากนั้นเส้นทางของ katalina และ Vira ก็แยกออกจากกันชัดเจน
お姉様、お心のままに。
หลังจากเวลาผ่านไป 6 ปี แกลนหรือตัวเอกของ Granblue Fantasy เนี่ยก็ได้มาที่เมือง Albion Citadel ทำให้ katalina และ Vira กลับมาเจอกันอีกครั้ง คือโชคชะตานำพาทั้งสองคนให้มาได้เจอกันอีก สู่การต่อสู้แห่งความรักและความเกลียดชัง และนี่คือเรื่องราวของ Vira Lellie ก็จบไปกับอีกหนึ่งตัวละครจากโลกของ Granblue Fantasy อาร์ตก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรื่องราวของ Vira กันนะ คือขณะที่อาร์ตทำเองเนี่ยหาข้อมูลเองอาร์ตยังรู้สึกสนุกไปกับตัวละครนี้เลย เพราะว่า Vira ยอมเสียสละหลาย ๆ อย่างในชีวิตเธอ เพราะว่าความรักที่มีต่อ katalina ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วย วันนี้ไปละจบ
お待たせして申し訳ありません、お姉様。